สวัสดีครับผม บ่าวหนองบัว ผลัดถิ่นครับผมสวัสดีพี่น้องแรงงานไทยสุขุทุกคนครับผมไม่ว่าปิดไฟด้วย สวัสดีพี่น้องทางไต้หวันทางออสเตรเลียทางญี่ปุ่นเกาหลี ทุกทุกที่ครับผม เงินบางออกแล้วพี่น้องเงิน ผมจะมาจะปล่อยไก่ครับ
มา
ฮะเออ
เฮ้ยไปไกลบ่
รถช็อปครับแมน
โอ้ยเขาว่าอยู่แบบ
<laughs> ช็อปมาแล้วครับผมรถช็อปมาแล้วช็อปพยวัตมาแล้วลูกเบี้ย โอ้ วันชิวมาแล้วไหม พอดีแล้วหัวตะป้าหัวจะเลิกงาน เออไปปล่อยไก่
โอ้เออก็แก้มา ว่าพี่น้องจะไป จับใจก็เลยมาจ้ะ
งานไปปล่อยไก่พอดีขวางยังบ่ล่ะ โอ้ ให้พี่น้องไปเบิ่งครับรถช็อปนี่ยังไง หัวหัวหัวมีบ่พี่หัว ฮะ มีหัวบ่
รับตลาด
หาตลาดเลยดิ
ของขยะ
งงไม่ยังนี่แต่ไก่ยังไงนี่
ไปแค่ถุงละโลละยี่สิบห้า
มาส่งกันไหมกิโล
ประมาณร้อยสิบบาท
โลละยี่สิบห้าครับใส่ไก่ เงินบ่
ร้อย
ขาไก่ก็มี
ตัวนี้โลสามร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ หาตรงไหนก็หนีแล้วนะ
สวัสดีครับผม
เอาพี่เอาวางนี่
มีหลายไส้มีหลายไส้
ผมมีเสียเทียโตวะเนี่ย
ไต่ไก่ครับไต่ไก่นี่
บ่มีครับบ่มีอันนี้ร้อยสิบ
ร้อยสิบเออเอาทุกงานแล้วพี่เอาทุกงานแล้ว
สินค้าหายากเลย
ไก่
หายากเลย ไปทางไหนครับ
โอ้ สร้างเบิดวะ
สั่งบ่มีเขามาส่งวันอาทิตย์
อืม ใจพี่น้องเบิ่งสร้างบัวได้ยังเนี่ย
ได้หนีก่อนก็ได้ บ้านบ้านร่วง
นี่อย่างเนี้ยครับเบิ่งพี่น้องปลาสวายครับผม
คนมาท่านไหนชุลมุนยังหลังยังอยู่ไป
ไก่ครับ นี่เนื้องัว ขาหมู ขาหมูต้มนี่ขาหมูนะพี่น้อง
แต่ลูกท่านเลยไว้ก้อนหรือไม่
นี่ครับขาหมูเอาไปต้มยำ
พันหนึ่งเนี่ยบ่ เดี๋ยวเจ้า
โอ้เนี่ยยังไงพี่
สี่สิบสองบาท
ปลานิ่นเนี่ยมีครับนี่ปลานิ่น
เอาเลยครับเอา มาแล้วมายูทูบเบอร์ มาไปยูทูบเบอร์
โอ้ยกลัวมากเลยตัวเลยว่ะ
โอ้ยบ่ได้เอานั่นไว้เนาะ เช็คไหม เดี๋ยว นั่นไปเด้เอาอยู่
โอ้หลายอย่างครับผมขนมก็มีพี่น้อง
มันหนักแต่ถ้า
เช็คเช็ค
นี่เลยที่
ฮะ
เนี่ย
ยัง เออสีเขียวแล้วเสียบ
ที่ร้านนี้ไปด้วยครับ
โอ้เป็น
สีเขียวแล้วเสียบ
โอ้เป็นตะครบใช่ไหมนี่ตามมีตามเกิด
น้ำจิ้มนี่พี่น้องเออน้ำจิ้มลูกชิ้นกันนะน้ำจิ้มไก่ว่ะ
มันแล้วเปิดไลฟ์ซื้อเนาะ
น้ำจิ้มไก่พี่น้องน้ำจิ้มไก่
ขาดสามอันเลยแม่ว่าสามเดือนแม่กระเป๋าแม่ก็เรียกใจแห้งเลยเนี่ย
น้ำจิ้มไก่ ของ ของพะโล้ครับ เนี่ยไม่บาท
แม่ง ไป
เค็มเลยปั๊บ
ได้แบบไหนมันใหญ่ มันใหญ่มันไปยากไม่ยาก
กระเป๋ายังนี่
เขาเขาอยากได้อันบอๆสิละ
แต่นี่เขา
มันเบา
นี่ดิ
สี่สิบบาท อู้บอกจักรยาน กดหมวกกันน็อกก็มีกด
โอ้กระเป๋าพี่น้อง
มากูไปเอาจักรยานนั่นไอ้บอมนั่นนี่
เอาไปใส่โทรศัพท์ แต่เบาหมดบ่ นี่แหละ
โอ้
จัดที่ไหน
บอกตรงนี้นะ
นี่อย่างเนี้ยเหรอพี่
ฮะ โอ้จังหวัดจากเขียวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะปลา
มันรถ ตัวเขียว ตัวเหลือง
ปลาสับบะ
เฮ็ดหวานกินบ่ พี่น้อง ตัวเขียวมีครับนี่ตัวเขียว
ตีนไก่ยักหวานลูกพี่
ตัวเขียว
ไอ้ตีนไก่ยักหวานครับ สามสิบ โอ้เอาไปติเคลียร์ยังไงเขาว่ามันเคลียร์เมียเขาดิกินตีนไก่อะไรกันอะไร
ตัวเหลืองตัวเขียวดีพี่น้องสองอย่างเลย ให้ตีนไก่ขึ้นเลย
เอาเยอะ
แบบเดี
นี่เหรอ
โห
เอาไปทอดไหม
สามสิบจี
เออสามสิบบาท
โลบ่ให้เป็นถุงครับมึงดีๆเนี่ย
ถุงละสามสิบอ่ะ
ซื้อใหม่แล้วอ่ะ
สามอันแล้วพี่ไอ้มาอยู่สามเดือนน่ะ
ไหนมีไหนอ่ะยี่ห้อนี่
เฮ้ยพี่อะไร
ไม่ผมว่ามันเบา
เหลืออันเดียวอ่ะ
ข้างหน้าเหลือเหลือสีเดียวเหลือสีน้ำเงิน
ในนี้มีสีเหลืองด้วยพี่ ผมว่ามันเบาดีไง ง่ายง่าย โอ้ยสามอันร้อยเคยสามอันเลย
โอ้กระเป๋า
อันละสามสิบสามอันร้อยวะลูกพี่
มึงก็น่าพี่น้องกระเป๋ายัง
โอ้ยแย่อยู่สามอันร้อย
เอาไปสามสิบสามร้อยเลยไหน
เยอะว่าเถอะเว้ย
นั่นแหละคนคนที่บาท
กูกูกดมันเคี่ยวเมียเขาอะ ไหนวะ
ทางเก่งใส่ก็นะพี่น้อง
ตีนไก่ไปชุบแป้งทอดไหมอย่าลืมแป้งนะ
เสียก็มี
แป้งนะ
เสียเก่งยินใส่ก็นะ
เอาแป้งแป้ง ยัง
มีตัวอย่างสี
ใช้ตีนไก่พี่ไหม
สีเหมือนของเจ้าได้งามเลยเธอ
เก่งยินมี
อะไรอะไร
สีเหมือนนี่งามด้วย
ตัวหน่อยพี่น้องนี่
เจอกันนี่ อันละจะแบบอันละสามสิบ
บางบัวบางเก่งยินบาทกันบัดนะ
หลายแท้เอา
พี่น้อง เก่งยินตัวนึงครับ
เรื่องว่ารับนะ
เงินเงินเท่าไหร่
โอ้ดี
สี่ถุงร้อยครับ
ตีนไก่ก็มีครับผมตีนไก่ขอไก่พี่น้อง พี่ปลาซาบะไอพี่ครับ
ใช่
ปลาซาบะ หนึ่งพี่น้องปลาซาบะ แล้วก็มีหมูบดหมูบดครับผมหมูบดเป็นก้อนพี่น้องเนี่ยกระเทียม เทียมสองครับกระเทียม
ถูกกว่า
เทียมสอง โอ้เส้นนี่ไปเฮ็ดไปเฮ็ดกินก็น่าพี่น้อง เป็นก๋วยจั๊บ เป็นก๋วยจั๊บ เรียบร้อยครับ ได้บ้างหัวได้กับที่อันเดนเก่งยินตัวหนึงนี่
มีแต่ไก่เลยปวดขา
ไปใส่เฮ็ดงานพี่น้อง ไปใส่เฮ็ดงานครับผมเก่งตัวเก่าเริ่มอยากขาดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวใส่ขึ้นเส้นเนาะ
ไปใส่หาเงินพี่น้องเอ้ยจัดก่อนแจ้งในก่อนก่อนแล้วครับไปใส่หาเงิน
ตัวอะไรเสือนี่เนาะ
ไปไปกระเป๋าทำได้เลย
ฮะ
เสือเสือ
เฮ้ยเล็กแล้ว
ที่ผมมาว่าเรียนหลายอยู่ดีเนาะที่กินเม็ดหรือว่าหรอก
รถตีมีครับนี่ พี่น้องไงลองดูคุณ
ได้นี่บอก
เจ้าของบางบัวเนี่ยเนี่ยล่ะ เดี๋ยวไปกดถามมึงเก่งยิ่งหน้าเท่าไหร่วะ
ประมาณร้อยร้อยสามสิบ
กิโลจะได้เนี่ย
อ่าถุงละร้อยยี่สิบห้าก็มีร้อยยี่ก็มีร้อยสามสิบก็มี
ไอ้นะพ่อใหญ่
ใส่ไก่ ขึ้น
เงินไก่
แช่เค็มเค็มร้อยประมาณร้อยสามสิบ
เข้มบ่
ชิมก่อน
พี่ในแบบนี้เหรอที่ว่าเค็มชอบ
บ้านนี้เขาว่าขนมคาเนี่ยเขาจะแช่
โอ้ลูกพี่ขึ้นในด้าสะ ขึ้นเนี่ยใส่ไก่ บัวตัวอะไร
แช่เค็มป่ะ
แช่เข้มก็ยังอยู่ช็อปบ่
เออบ้านมันเขาเทมเกลือดิ
เออขึ้นขึ้น
ขาพวกเขาแช่เกลือ
ยังมาขึ้นขึ้นลูกพี่ กางเกงยีนเท่าไหร่ลูกพี่
ยีนยีน
กางเกงยีนเท่าไหร่เดี๋ยวปล่อยเอาใส่นี่ให้
ไม่รับคืนเลย ไม่รับคืนไม่รับคืนเอากดกดกด น้ำยาย่อมผมเลย
อ๋อเอาพี่ เอา
ฮะ นี่หรอ
นี่
เอ่อ เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้ากินอะไร
กินไส้อั่ว
คนเหนือกินไส้กินแต่ไส้อั่วกะ
ใช่
หัวไส้อั่วอะไรนะ น้ำค้างมานี่
ไส้อั่วไส้อั่วหมูครับผม
โอ้โหน่าวางบ่อยอันนี้วะ โอ้นี่เส้นมีพี่น้อง ไว้ผัด เส้นมี อันนี้เกือบผัดไทยครับผม มาม่า มาม่ามาม่า ไม่อย่างกระเป๋าอะไรนะ
พายน้ำไง
มา มาม่ากันพี่น้องจัดมาม่ากัน ที่ขาดบริเวณนี้แหละจัดก่อน อืมมามา
เดี๋ยวน้ำมันเลย
เรื่องบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะคนหลายบางบอกไม่ได้บอก เสียงดัง
โอ้ยผมว่าไม่ดัง ไม่ท้ายด้วยไอไอเดี๋ยวไอ้กล้องวะ ไอ้กล้องไอ้กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านใดๆมามาเดี๋ยวผมก็มุงเรียนนี่ มามา
ตอนนี้วุ่นวายมากเลยตอนนี้
เรื่องเงี้ยแบบ
สิ่งไหนสิ่งไหน
ผมเดี๋ยวบางหมดลงไปล่างกันพี่น้องคนหลายหมดครับตั้งแต่ขึ้นน้ำไม้เนาะ ลงไปล่างกันครับ บรรยากาศเรื่องลงมาข้างล่างเลย
ทั้งโลกนะพี่
คนหลายอยู่เดี๋ยวบางหมดขึ้นไปไหม คุณครับมีแต่คนไทยเฮาอยู่นี่พี่น้องนี่ สิ้นเดือนมาต้องตุนควางไว้ครับตุนไว้ได้หลายเอา เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเดือนที่มาเที่ยวหนึ่งครับผมมาแต่มือเงินออกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขันโทษเพิ่นออกมาเพิ่นก็มาให้เก่าครับแต่ส่วนมากจะขันหน่อยคนเพิ่นจะบ่อยากมาเนาะเฮาเกรงใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ปวดหัวเลยเสียได้
เราไปยังใช่ครับ
นี่ลงเบียร์เตะ
บอกเดี๋ยว ไม่กูยืมมึงหมด
บรรยากาศพี่น้อง
ไปหาลุงถอดมันหกห้องเดี๋ยวจะลงมาให้
โอ้ยมือแรกกับเบิดแล้วบอกเดียว
เอ๊ะเฮ้ยหนูก็ลงเว้ย
เส้นเอาไหม
คุมละ
แยกนึง
แลกเหรียญบาทนั่นน่ะเหรียญ
อยากเลี้ยงบาไปเหรียญโล
เหรียญโลอ่ะ เอาเหรียญได้ป่ะเอาเหรียญเด้อ
เอาเหรียญสิบเหรียญบาทเหรียญหา
หลายอย่างครับผมสินค้าไทยมีเบิดละพี่น้องบ่อึดแต่แนวอยากน่ากินเดี๋ยววงบูบ้าวบ่ได้ขึ้นไปใหม่อยู่
ตัวเฮโร่ตั้งไว้แต่แต่
ให้ให้พี่ให้น้องเฮาซื้อของมาก่อนพี่น้องมันหลายคนนั่นนะ ทางยางมันก็หลายคนเลือกของบ่ถนัดเนาะบางบัวกับไทยพี่น้องให้เบิ่งบ่อยบ่ได้ชัดปานใด โอ้ลิ้นอยากพันเนี่ยอยู่น้องเป็นจังไดบุ
ยี่สิบห้า
บ่ได้กินข้าวบ่หรือจังได
เจ้า
ไอ้ลูกเคยไป พี่ พี่หลุย
จักบาทจักบาท
คนนี้ของแท้เหี้ย
คัดเอาคัดเอา
สามบอก
ที่เหลือมันขึ้นแปดร้อยเนาะ
โอ้ว่าที่ขึ้นไปเมื่อกี้ พี่น้องเฮาลังขึ้นไปอยู่พี่น้องเดี๋ยวจังไงพุ่นละยังนี่ขึ้นไปเบิ่งเดี๋ยวบางหัวไผ่เบิ่งของมันมีหยังเนี่ยพี่น้องสินค้าเฮา
เอากะทิมาอย่างกะทิไม่มีเลย
แดงแน่หยังคิดฮอดผู้เฒ่าแหน่ผู้เฒ่าเพิ่นคิดฮอด
เดี๋ยวกัน
คิดคิดฮอดแม่ คิดฮอดแม่แหน่ผู้เฒ่าเพิ่นคิด
เดี๋ยวถ้าคนลงเบิดก่อนครับเดี๋ยวจะขึ้นไปลงอยู่พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทย
บ่ บ่อึดบ่อยากแนวกินดอกเห็นบ่เบิ่งรถอ้วนพี่ดีบ่
อยู่แบบว่าอยาก
โอ้ยอย่าบ่สิบ่แม่นเด้อแม่เด้อคันแม่เห็นคลิปนี้บ่แม่นเด้อกินซุมื้อเลย เออ
น่ะเขารออยู่เนี่ยลูกค้าเนี่ย
ฮะ
มอบไปเลย
อะไร
ฝากไปไว้ในสองร้อย
ไม่ใจพี่เอ้า พี่พี่พี่ เอ้าผมพร้อมเสมอถ้าถ้าแกไปนะผมนั่งปั๊บเลยเอา
นี่บักตี้ยังเพิ่น
อะไรไปใช่บ่คันไปอยู่ บ่บ่คันไปหลาย มื้อนมื้อนก่อนตะกด
เขาเลยครับ เขาติดอยู่สามร้อยได้ป่ะเขาเขาไปเช่น
ว่างในซื้อเจ้าบ่
เออคือเขาบอกว่า
กด
เออ
คนหาร้อยใจสองร้อยโอ้ยแย่อยู่ เนี่ยเรียนบอกไอ้เจ้าของเจ้าของหนีว่าไปใจเขาด่ามาที่นี่ ยังที่ใจสักนี่ไม่ยัง เป็นส่วนให้ปลาปลาเพื่อนใจให้
สันเลียน
มันเป็นศูนย์ว่ะ
เอาเขาไปเลย เอาเจ้าเหรียญรอดเนี่ยนี่
เล่นให้ใส่
ที่เดือนอยู่แล้ว
เฮ้ยจัดตัว
เฮ้ยปลาเราซื้อลูกไว้เหรอ
เดี๋ยวนี่นี่
สวมมาก
เพื่อนไว้บ้านเราซื้อไว้นั่งกระเป๋าไว้ใช้เงิน
มาเลี้ยงนี่มาเลยมาเลย
ไปปูแบนปูแบน
นี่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 ลูกให้ลูกนี่นี่ มาเลยมาเลย
ความห้าเฮครับพี่น้องแรงงานไทยอยู่ร่วมกันหลายๆมีแต่พี่น้องกันครับฮักแข่งกันเนาะพี่น้องเนาะ รถมาขายของมื้อนี้
มันมีฝาเขียวมันได้ลง
บางบัวก็สิไปเบิ่งกระเป๋าอีกใบอยู่พี่น้อง
ฝาเขียว
ผมมาบัวขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องคนบางแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องครับ โอ้ปลาดุกว่ามีอยู่พี่ปลาดุก
ขาแย่เขากักเลย
ว่า
นี่ไงแต่พี่
เขาเขามันขาหน่อยเป็นเจ้าแม่นนะ
ขาเงี้ยก็จบกาไปก่อนดิ
แต่พี่
ขาหน่อยเป็นเจ้ามือ
นี่ยังไงตัว
แต่พี่
นวดมึกเว้ย
หนวดปลาหมึก
นวดปลาหมึก
นี่ไง
ยัง
ใส่กวก
สกอร์บ่เลย
ใส่กวกอีสาน
ไปไหนละ
แม่นไก่กรอบแพ้อุดรมีสม
มันสมบ่ลูกพี่
บ่บ่ปานไหน
บ่ปานใดดิ
นี่แม่
เท่าไหร่ใส่กวก
ไหน
ใส่กวก
เนี่ยเจ้าแม่น
ใส่กวกพี่น้องใส่กวกอีสานครับ
เนี่ยเนี่ย
บ่มีปัญหา
แต่พี่
สามจักบาทกูบ่มีปัญหาหรอก
เรื่องย่างไปพุ่น ใส่กวกอีสานพี่น้องมึงบ้านบัวเบิ่งก่อนมีหยังไง น้ำยานั่งมีครับนี่น้ำยานั่ง
กอกบัว
น้ำยานั่ง แล้วก็พวกเครื่องพริกแกงครับผมพวกเฮ็ดแกงเขียวหวานพริกแกงมีวัตถุพริกแกงครับผมพริกเผาก็มีครับผม
หกสิบห้าบาท
หอมเจียวบ่นี่ อันนี้หอมหอมบ่วะ
แม่นบ่ล่ะ
หอมเมื่อเทียมเจียว
กระเทียมบ่
โอ้นี่นี่นี่หอมหอม
หอมมาใหญ่บ่
หอมหอมใหญ่เจียว
คู่เดียวบ่นะ
หอมเจียวพี่น้องนี่
หอมบ่แข็ง
นี่จังใช่ยังกินวะ ต้มข้าวปุ้น ต้มมัน
เบอร์ที่มา
ยังกินพี่น้อง
เพราะมันเบียดใส่แล้วคุยดู โอ้ปิงยัดเข้าไปโอ้ยพอดีเป๊ะเลยนะ
นี่กระเทียมเจียวนี่บ้างบ่เจียวเทียมเจียวใส่
นี่มันสัน
เอายัง
ต้อง
ต้อง ต้องนี่ มันที่ใส่เปียงเนี่ย
บ่ละ ซื้อไปไว้ซื้อ
อืม
อยากได้แบบนี้
มันเนียนมันนั่นก็กัน
แน่นกว่า
ติดเนียนก็กัน
ราคามันกระลงโค้งหมดวะใส่ต้มบ่ได้
กันหลงกงดิดิดิพ่อบ่นี่นี่ ไว้กินของหวานพี่น้องแช่เย็นอุ้ยอยากบอกนะ อยากบอกนะแช่เย็นๆอยากบอกนะให้มันเป็นน้ำแข็งเลยเอาไปสวนมันที่นี่ เป็นเยลลี่อะ นี่ดิ ที่เป็นเยลลี่นะ
องุ่นบ่ปานใดวะ
ส้มส้มคนกระเซียวส้มเหมือนกันเราจะแพ็กกระเซียวตู้เย็นแค่บอกดอกโฆษณาขายซอยเพิ่นนี่ซื้อ <laughs> โอ้นี่พี่น้องกระทิ่งแดงก็มีนะครับนี่ มาตรไทยบุตรแล้วครับกระทิ่งแดงก็มีครับผม
เบิดอายุเดือนหน้านี่มัน
<laughs> ปลาทะโลก็มีครับปลาทะโล นี่น้ำจิ้มของมันไก่พี่น้องน้ำหมักนาวซอสปลาเหลืองซีอิ๊วดำน้ำจิ้มของมันไก่อีกครับนี่ รสครับผมน้ำปลาร้า น้ำจิ้มสุกี้เขาก็มีน้ำจิ้มไก่น้ำไม่สมพี่น้องนี่เป็นขวดน้ำบานเขาก็มีครับผมน้ำไม่สม ปลากระป๋องยังมีเบิดละพี่น้องอยากได้ยังมีเบิดครับผม ทำเซเว่นย่อมๆนะพี่น้องบ่าวบัวก็ได้ไปแน่แล้วนี่จะขึ้นมาเอานี่เป็นพี่น้องเป็นกระเทียมเจียวครับผม ถ้าเดียวไปกินครับนี่ครับ
ได้แพ็คเดียวเดือนเก้า
ก๋วยจับย่วมย้วนย้วนพี่น้อง ถ้าเดียวไปกินครับนี่ครับ บ้าหมูเอิ้นข้าวเปียกนะเขาเคยเอิ้นก๋วยจับย้วนเมื่อกี้ เลยบอกว่าอยากถนัดปานใด
โอ้ตีนไก่บ่
นี่เบิ่งบางบัวเบิ่งขาหมูกันพี่น้องเอาไปต้มยำขาหมูครับ บางบัว <coughs> มีลูกศิษย์ครับนี่ เป็นหอยทะเลครับ อันนี้เป็นหอยทะเล มีเบิดได้พี่น้อง ถ้าอยากกินหยังก็หากินได้เบิดแล้วครับ ตับ ตับงัวครับ เบิ่งบางบัวเบิ่งว่า อันนี้เป็นปลาสวายครับเนี่ย ปลาสวายพี่น้อง อ่าปลาสวายนี่แพ็คหนึงนี่ แพ็คยี่สิบห้าครับ แพ็คละยี่สิบห้าบาท เออยี่สิบห้าเช็คพี่น้องมีไก่ อ่ามุมคงจะเป็นเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีพวกลูกชิ้นเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดมักกินแนวง่าย อันนี้หนังหมูครับผม
มา
จัดไป <laughs> หนังหมู
เสียหน่อยมาขายพี่
เนี่ยเฉียดถึงเรื่องหมูดิ พุ่นมุมพุ่น เสือ
จะนกเสร็จแล้ว
แม่นบ่วะ
จะท่วงเด้อ
นี่ผมเออนั่นแหละ
ท่วงเด้อ
จานเป็นเสียไม่ไล่สิ
โอ้มันคือบ่เตรียมบอก
มันอายุกันเด้อ
โอ้มันเตรียมร่าง
อันนี้เป็นพวกแป้ง อันนี้ก็หน่อไม้ส้มครับแต่ว่าแบบเป็นแผ่นซ้ำเนี่ย อันนี้เป็นหน่อไม้แบบหน่อไม้ผัดครับผม
เบิ้งหมดเลย
อันนี้เป็นหน่อไม้แกงครับเราจะมักแกงหน่อไม้กันนี่พี่น้องพร้อมยานั่งครับผมเป็นแพ็คมากสำเร็จรูป นี่ผักกาดดองพี่น้อง แต่ว่าบ่าวหนุ่มบัวไปแกงวะพี่น้อง แต่บ่าวหนุ่มบัวลงไว้แล้วแพ็คหนึ่งเดี๋ยวเมื่อกี้บ่คันกินอยู่ เฮ้ยลงอีกครับซึ่งนี่จะเป็นเส้นครับผม
โอ้ยมันก็เบิดไม่สองอาทิตย์เดือนเนาะครับผม
เป็นเส้น อันนี้เป็นผัดไทยครับ เส้นนี้เส้นก๋วยจับยวน เส้นขนมจีนอบแห้งครับผม มีเบิร์ดด้วยครับเด้อพี่น้อง
ครับครับ
<laughs> ของหวานไปกินกันนะ ชิโกชิโก
นี่ก็หอยตะไคร้
อืมไอ้แพ็กก็น่าพี่น้องนะ
ก็
โอ้ยเสือกระเบิดไปใส่ได้วะเนาะ
มันมีสามมัน มีสามเหรอ อ่า
หืม โอ้หมวก
อ๋อนี่ใส่อันนี้ใส่ข้าวแล้วใส่แกง อ่าใส่ข้าวใส่แกงได้อะ
อะไรเพี่กระติบ กระปุกกินกินแล้วทิ้งเลยใช่ไหมรุ่นนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช้เลย
เด้อ ไหนอยู่นี่มันมีแต่มันป่าด้วยนะ เดี๋ยวสามถุงนี่ว่าต่อขายอยู่นี่
ใกล้เลย
ฉุกเฉินได้ลูกชิ้นแล้วไปเสียน้ำไปใจเขาเลี้ยวดิ
แล้วก็ตะกร้ามา
แต่ใครอยู่ไหนที่นี่
พริกผงพี่น้องมีสองแบบ
น้ำหาเยอะ
แบบอันนี้แบบบ่ละเอียดครับผม
ๆบ่ลงทะเบียนเนาะ
จะแห้งเผ็ด อันนี้แบบละเอียดแต่บ่เผ็ดปานใดพี่น้องอันนี้เป็นพริกแห้งเนาะ บางบัวพริกแห้งก่อนหมดแล้ว มันสิหน้าหนาวแล้วครับลงพริกแห้งไว้ก่อน เดี๋ยวไปคิดนิดนึงครับว่าได้ยังไงเดี๋ยวลองบ้านน้องบัวที่ไทยบ้างอีกเทื่อนึงครับผม ผมพี่น้องบ้านบัวได้ยังไงที่ ได้เบียร์สองบล็อกครับไว้กินแก้เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพวกนี่ครับทิกทิกโตโต้ เป็นก๋วยจั๊บครับผม น้ำจิ้มไก่กระเทียม ผงชูรสครับที่ขาดไปเลย เป็นมิโซะเขียวครับ เพื่อเฮ็ดของหวานกินพี่น้องเครื่องพะโล้ครับผม ส่วนอาหารนี้เราจะเป็นหมูสามชั้น
กดกดเอาเบียร์ใส่เย็นกด
ขาหมูครับ ส่วนอาหารแห้งขนมนมเนยเนาะ
คืออาบน้ำวันเดียวกูเอาลูกมาติดช่วย
เป็นมาม่าสองแพ็คครับผม อันนี้มาม่าเกาหลีเผ็ดครับผมกับมาม่า ไทยเฮานี่แหละแล้วมีสาหร่ายครับเอาไว้กิน ครับกางเกงยีนตัวหนึ่งครับผมบางบ่ซื้อกางเกงยีนนี่เราละตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าตั้งเลยป้า
เดี๋ยวจัดท้องขอตูนครับ
ซ้อมซื้อๆมันคือเอาจริงเนี่ยบ่หัวเก่งว่าเก่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบางบัวด้วยครับกับชีวิตการเป็นมาวิถีชีวิตในอิสราเอล
ลงสนามเทียบเลยยังหู
จังพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่น้อง